Thailand สี่จุดศูนย์ อนาคตใหม่ของการขับเคลื่อนประเทศไทย คุณจะเห็นสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนเดิม เห็นพลังใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนโลก เห็นความคิดสร้างสรรค์ เห็นปรากฏการณ์ เห็นอนาคต ด้วยพลังของวิศวกรรมยุคใหม่ที่จะมาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนโมเดลธุรกิจ เปลี่ยนการผลิต และเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นได้มากกว่าในแบบ สี่จุดศูนย์ วันนี้คุณพร้อมที่จะเดินไปกับวิศวกรหรือยัง ที่จะมีบทบาทครั้งสำคัญในการนำการเปลี่ยนแปลงประเทศ และพัฒนาสังคมไทยเพื่อก้าวสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ อย่างภาคภูมิและยั่งยืน มาร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวไกลสู่อนาคต ที่งานวิศวกรรมแห่งชาติ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายใต้แนวคิด Engineering สี่จุดศูนย์ The Next Revolution in Engineering ปลุกพลังความคิด เปลี่ยนมุมมองใหม่ เพื่อมุ่งสู่วิถีชีวิตแห่งอนาคต กับ Industry สี่จุดศูนย์ โลกแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่ โลกที่นวัตกรรม ดิจิทัล หุ่นยนต์อนาคต และเทคโนโลยี จะเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มระบบ ผ่านมุมมอง แนวคิดสุดล้ำ ของผู้เชี่ยวชาญจากแวดวงไอที อุตสาหกรรม วิศวกรรม การสื่อสาร และคมนาคม จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ผ่านนวัตกรรมที่ก้าวล้ำแห่งอนาคต เพื่อชีวิตในยุคดิจิทัล ผ่านระบบ Smart and Safety Home บ้านอัจฉริยะ เพื่อวิถีชีวิตใหม่ Smart Life ปลอดภัย แตกต่าง และทันสมัยอย่างลงตัว เปิดกลยุทธ์ธุรกิจใหม่แห่งยุคดิจิทัล สร้างสรรค์นวัตกรรม พร้อมเปลี่ยนเทคโนโลยีให้ทำเงิน ตอบสนองสตาร์ทอัพ โมเดลธุรกิจ และโอกาสในตลาดใหม่ๆ
สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม หรือคนทั่วไปเรียกว่า ฟีโบนี่นอกจากจะมีเรื่องการเรียนการสอน แล้วก็ทำงานวิจัยทางด้าน robotic technology แล้ว เรายังรับทำต้นแบบเชิงอุตสาหกรรมให้กับอุตสาหกรรมไทย
สำหรับตัวผมเองนี่ก็คงจะไปร่วมวงเสวนาคา สี่จุดศูนย์ นะครับ ท่านผู้เข้าร่วมรับฟังก็จะได้ทราบ หนึ่ง รถยนต์ในอนาคตจะเป็นรถไฮบริด จะเป็นรถ อี วี หรือจะเป็นรถ Plug-in Hybrid หรือจะเป็นรถ Fuel Cell ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า แล้วในขณะเดียวกัน ด้วยวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมรถยนต์ ก็จะมีการพัฒนาเป็นรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ท่านที่เข้าไปฟัง การเสวนาในวันนั้นก็จะสามารถเลือกซื้อรถได้โดยไม่ตกเทรนด์นะครับ
ที่เราเตรียมไว้เนี่ยสำหรับวิศวกรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Engineering สี่จุดศูนย์ ในเรื่องของ Big Data Data Center ไฮไลท์ของเสวนามาเนี่ยคงน่าจะเป็นเรื่อง Innovation สี่จุดศูนย์ สำหรับผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะรายใหญ่หรือรายเล็ก เรื่องที่น่าสนใจมากๆ คงต้องเป็นเรื่อง Industrial สี่จุดศูนย์ ผู้ประกอบการทุกคนจะนำหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปปรับปรุงระบบ การผลิตในบริษัทของตัวเองเนี่ยยังไง ในเรื่องของการก่อสร้างบ้านโดยเทคโนโลยีใหม่นะครับ Smart Home ที่บอกว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่จะมาถึงเร็วๆนี้เนี่ย ต้องทำยังไง
โลกเนี่ยมีนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป มีการเปลี่ยนนวัตกรรมไปยุค สี่จุดศูนย์ ผู้บริหารของประเทศก็พยายามที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเราเป็น สี่จุดศูนย์ คาดหวังว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเราจะ สี่จุดศูนย์ เต็มตัวหรืออาจจะกระโดดขึ้นเป็น ห้า งานวิศวกรรมเนี่ยแหละครับเป็นกลไกหลักที่จะทำให้เป็นไปถึงตรงจุดนั้นได้ แต่เรากำลังจะมุ่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ก็คือทำยังไง เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะรวบรวม ทุกองค์ความรู้เนี่ยมาอยู่ในงานงานเดียว งานนั้นก็เป็นงานที่เราจัดประจำปี แต่ปีนี้คือแหวกแนวเลย ขึ้นมาเป็น Engineering สี่จุดศูนย์ เราจัดงานวิศวกรรมแห่งชาติ ปีนี้เราจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตรงกับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนะครับ แล้วพบกันในงานวิศวกรรมแห่งชาติปีนี้ครับ
งานวิศวกรรมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดเปลี่ยนแห่งวิศวกรรม สี่จุดศูนย์ พลังแห่งการขับเคลื่อน เพื่ออนาคตใหม่ เพื่อประเทศไทยของเราทุกคน